นี่ ขอเงินน้องชายฉันอีกแล้วนะ
พี่ แต่ฉันก็ขอแค่สองร้อยบาทเองนะจ๊ะ ฉันจะเอาไปซื้อรองเท้า
รองเท้าที่ใส่มันก็ยังดีอยู่นี่จะซื้อใหม่ให้เปลืองเงินทำไม
พี่อิงฟ้า แต่ฉันแต่งงานอยู่กับปีโป้มาก็สามปีแล้วนะพี่ รองเท้าใหม่สักคู่ฉันก็ไม่เคยซื้อเลย ส่วนคู่ที่ฉันใส่ ฉันก็ใส่มานานมากแล้วนะ
น้องชายฉันก็หาเช้ากินค่ำหาให้กิน วันๆเธอก็อยู่แต่บ้านไม่ทำอะไร รายได้ก็ไม่มีสักบาท ไม่คิดที่จะช่วยน้องชายฉันประหยัดหน่อยหรือไง
พี่อิงฟ้าพอได้แล้วนะ
ทำไมฉันจะว่าเมียแกหน่อยไม่ได้หรือยังไง
งั้นไม่เป็นไรจ้ะ ฉันไม่ซื้อเราก็ได้
จิ๊บ นี่คุณกำลังจะไปซักผ้าเหรอ
ใช่
งั้น ฝากซักของผมด้วยสิ
ได้สิ เสื้อผืนนี้ก็ห้าสิบบาท ส่วนนี้กางเกงขายาวผืนละเจ็ดสิบบาท ส่วนเสื้อผืนนี้สีขาวก็ซักยากหน่อยนะ ผืนละหนึ่งร้อยบาท รวมๆกันแล้วก็สองร้อยยี่สิบบาทนะ จ่ายตังค์ด้วย
โห ผ้าสามผืนตั้งสองร้อยยี่สิบเลยเหรอ
ปีโป้ ช่วงนี้อากาศมันก็หนาว น้ำก็เย็น ถ้าเธอเสียดายเงิน เธอก็ซักเองก็ได้นะ ไม่เป็นไร
งั้นก็ได้ อ่ะ สองร้อยยี่สิบ จิ๊บจิ๊บจิ๊บเดี๋ยวก่อน ไหนๆคุณก็จะไปซักผ้าแล้ว ฝากซักรองเท้าของผมด้วยดิ
ได้สิ ค่าซักรองเท้าก็คู่ละห้าสิบบาทนะ ขอบคุณค่ะเจ้านาย <laughs>
ปีโป้ นี่เมียแกเป็นอะไรเนี่ยแค่ให้ช่วยซักผ้ายังจะมาขอเงินนายอีก
นั่นน่ะสิพี่อิงฟ้า ผมว่าต่อไปเนี้ย ผมคงต้องเสียค่าใช้จ่ายของผมครึ่งหนึ่งให้กับจิ๊บแล้วแหละ
มากินข้าวกันแล้วเหรอจ๊ะ นี่จ้ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอคิดราคาค่าอาหารมื้อนี้ก่อนนะจ๊ะ ทั้งหมดสามร้อยบาทจ้ะ ถ้าสองคนหารกันคนละครึ่งก็คนละร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ปีโป้จ่ายก่อนเลยไหม เข้าใจนะ
นี่ ฉันออกไปกินข้างนอกยังไม่แพงเท่านี้เลยนะ
แพงไปเหรอจ๊ะพี่ งั้นวันหลังพี่ออกไปกินข้าวนอกบ้านเองก็ได้นะจ๊ะ อ๋อ แล้วก็ถ้าทานข้าวกันเสร็จก็ล้างจานด้วยนะจ๊ะ ถ้าเกิดให้ฉันล้างเนี่ย จะต้องจ่ายค่าจ้างเพิ่มนะ
ไม่โกงไม่กินมาแล้ว
จิ๊บ พัสดุของผมมาแล้วอ่ะ คุณไปช่วยผมเอามาหรือยัง
ยังเลย งั้นก็จ่ายค่าจ้างให้ฉันด้วยสิ เดี๋ยวไปเอามาให้
เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบบาท
อ่ะ
โอ๊ยแค่ไปรับพัสดุนี่นะก็ยังจะมาขอเงินน้องชายฉันอีกเหรอ อะไรกันเนี่ย
พี่อิงฟ้า ถ้าพี่ออกไปทำงานข้างนอก แล้วเจ้านายเขาไม่จ่ายเงินให้พี่ พี่จะทำให้เขาอยู่ไหมล่ะ
ได้ เดี๋ยวฉันไปเอาให้น้องชายฉันเองก็ได้ ฉันไม่คิดเงินเขาหรอก
งั้นเอางี้ไหมพี่ พี่อยู่บ้านเลี้ยงหลาน ซักผ้า ทำกับข้าว ทำงานบ้านทุกอย่างแทนฉันหมดเลย ส่วนฉันจะออกไปทำงานนอกบ้าน ไปหาเงิน แล้วก็มาใช้เองไง
นี่ เธอพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ทำงานบ้านทั้งหมดมันเป็นหน้าที่สะใภ้อย่างเธอ ถ้าเธอไม่ทำแล้วใครจะทำ
ทำอ่ะฉันก็ทำได้นะพี่ แต่พี่ก็ต้องจ่ายค่าจ้างให้ฉันสิ
น้อยเดี๋ยวนี้แกกล้าต่อปากต่อคำกับฉันเหรอฮะ
พี่อิงฟ้า พี่เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าจิ๊บ วันๆใช้แต่เงินของผม อยู่ที่บ้านของผมแต่ตอนนี้ จิ๊บเขาจะออกไปหางานทำ หาเงินเอง แล้วเขาก็ใช้เอง มันเป็นสิ่งที่พี่ต้องการอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
แล้วต่อไปนี้ใครจะทำงานบ้านจะให้ฉันทำหรือยังไงขาก็ไม่ดี
พี่อิงฟ้าครับ มันไม่ควรที่จะให้พี่ทำหรอกนะครับ แต่พี่คงลืมไปแล้วสินะ ตั้งแต่จิ๊บแต่งงานเข้ามาอยู่ที่บ้านเรา เขาก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวของเรา จนไม่มีเวลาไปทำงานอย่างอื่นเลยนะ จิ๊บก็แค่มาขอเงินไม่กี่ร้อย เพื่อที่จะไปซื้อรองเท้าใหม่ ก็แค่นี้เอง พี่ลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดเราจ้างแม่บ้านคนหนึ่ง เข้ามาทำความสะอาดในบ้านของเรา เดือนเดือนหนึ่งเราต้องจ่ายเขา เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท และถ้าเกิดแม่บ้านที่เหมือนจิ๊บที่สามารถทำทุกอย่างในบ้านได้ และสามารถที่จะดูแลคนในครอบครัวได้ เราควรที่จะจ่ายเงินเขาเท่าไหร่ดีครับ พี่อิงฟ้าชอบพูดตลอดว่าจิ๊บไม่มีรายได้ เอาแต่ใช้เงินของผม แต่ทุกสิ่งที่จิ๊บทำก็เพื่อครอบครัวของเราไม่ใช่เหรอครับ หรือว่าพี่จะบอกว่าไม่ใช่
พี่อิงฟ้า เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย ลุกขึ้นก่อนพี่ ลุกขึ้นก่อน โอ๊ย เจ็บไหมจ๊ะ ค่อยๆเดินนะพี่ ค่อยๆเดินนะ
ร้อนจังวะ
พี่อิงฟ้าจ๊ะ กินน้ำก่อนไหมพี่ งั้นเดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวให้พี่กินนะ พี่อิงฟ้า พี่จะไปตากผ้าเหรอ เดี๋ยวฉันตากให้ดีกว่านะจ๊ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันตากให้ พี่ไปนั่งรอตรงนู้นเถอะ
จิ๊บ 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 นี่คุณจะไปไหนอะ
ปีโป้ ฉันทนอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ไหวแล้วนะ พี่อิงฟ้าเขาเกลียดฉันยิ่งกว่าอะไร ทำอะไรก็ผิดไปหมดอะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะออกไปหางานทำข้างนอก ไปหาเงินเลี้ยงดูตัวเอง ทำไมต้องเป็นห่วงเรานะ
จิ๊บคุณใจเย็นๆก่อน อย่าด่วนตัดสินใจแบบนั้นสิ พี่อิงฟ้าเขาไม่ใช่คนแบบนั้น ที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะว่าเขารักและเป็นห่วงผม งั้นเอาอย่างนี้ คุณทำตามแผนของผมนะ
แผนอะไรอีกล่ะ
จิ๊บ พี่ขอโทษนะ ที่ผ่านมาเคยทำไม่ดีกับจิ๊บ จิ๊บคงไม่
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่ ฉันไม่ถือโทษโกรธพี่หรอก เพราะยังไงแล้ว พวกเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะ